เอา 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 ข่วนหน้าอีกแล้ว เอา สวัสดีก่อนลูก เออ เออ หาวโชว์ นาย นี่ลูก ไหน คุยสิ คุยเลยลูก ไม่เอาอ่ะ โอ้ย แขนชอบไป อันไหน รายงานตัวสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องนายครับ นายครับ นายครับ นาย เอา เล่น เล่นนี่โชว์ เล่นนกฮูกโชว์นะ นี่นกฮูก นี่ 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 นกฮูก นกฮูก อ้าว เล่นนกฮูกโชว์แล้ว อ่ะ จับ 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 อ่ะ จับ เออ เก่ง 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 อ่ะ จับ จับพี่นกฮูกก่อน จับพี่นกฮูกก่อน นกฮูก ฮูก เอา จับ จับ ใช้มือจับ อ่ะ จับ จับนี่ จับนกฮูกตัวเล็กนี่ อ่ะ นกฮูกมาแล้ว นกฮูกมาแล้ว เออ เอา เออ เอา ชกมัน ชกมัน จับไม่ได้ก็ชก อ่ะ